หลับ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  หลับจริงเหรอ หลับจริงเหรอ จับมืองี้เขย่าหลับนะ แต่พอเราเดินหนีลืมตาลุกเลยนะ อ่ะหลับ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  โอ้หลับสนิทเลยอะเขย่าไงก็ไม่ตื่น โอ้ หลับสนิทมากเลย เฮ้ย หลับจริงเหรอ กิกกี้การละครนะ กิกกี้การละคร <laughs> ถ้าถ้าเดินหนีนี่ลุกขึ้นนั่งเลยนะเนี่ย เขย่าไม่ตื่นยังไงก็ไม่ตื่น กิกกี้ กิกกี้ ตื่นเถอะ เฮ้ย กินขนมป่ะ กินขนมป่ะ ไปกินขนมเร็ว กิกกี้ กินขนมเร็วไปกินขนม เฮ้ยแปลกมากเลย แปลกมากเลย ไปกินขนมเร็วปะไปกินขนมเร็วปะ ไปกินขนมดีกว่า ไปกินขนมดีกว่า ขอบคุณนะสำหรับการชมคลิป แกล้งแกล้ง